สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ บทที่สี่ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปแบบของจำนวนสองจำนวนขึ้นไป เช่น สิบเอ็ด อาจเขียนเป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ สอง กับ เก้า สาม กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ หก หรือ ศูนย์ กับ สิบเอ็ด ได้ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนี้นะคะ เราเคยเรียนไปแล้วในบทที่หนึ่ง แต่บทที่หนึ่งนั้นจำนวนจะเป็น ศูนย์ ถึง สิบ ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม ที่มีจำนวนมากขึ้น ก็คือมีจำนวน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดค่ะ ในรูปแรกนะคะ ส่วนรวมก็คือ สิบสี่ นะคะ เราลองมาดูนะคะ เราคิดด้วยกันนะคะว่าเราจะใส่อะไรในส่วนย่อยทั้งสองตัวนะคะ นักเรียนลองดูจากมิตรก็ได้นะคะ เพราะว่ามิตรยกตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะ มิตรใส่ศูนย์ ในส่วนย่อยและส่วนย่อยอีกตัวหนึ่ง นักเรียนคิดว่าจะเป็นจำนวนใดคะ สิบสี่ ใช่ไหมคะ เพราะศูนย์บวกสิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ คือส่วนรวมค่ะ เรามาดูช่องต่อไปนะคะ ส่วนรวมคือ สิบสี่ ถ้าส่วนย่อยมิดให้เป็นเลขหนึ่ง นักเรียนคิดว่าส่วนย่อย ที่เหลืออีกจำนวนหนึ่งจะเป็นเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เรามาดูกันเลย สิบสาม นะคะ เราลองเอาหนึ่งกับ สิบสาม มารวมกันได้ สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราลองมาดูกันค่ะ ถ้ามิดให้ส่วนย่อยเป็นสอง นักเรียนจะให้ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งเป็นเลขอะไรคะ สิบสอง สิบสองกับสองรวมกันได้ สิบสี่ ต่อไปเลยค่ะ ถ้ามิตรให้ส่วนย่อยเป็นสาม นักเรียนจะให้ส่วนย่อยอีกจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนอะไรดีคะ สิบเอ็ด นักเรียนลองตรวจคำตอบดูก็ได้นะคะ เอาสามบวก สิบเอ็ด ได้ สิบสี่ คือส่วนรวมค่ะ ต่อไปค่ะ มิตรให้สี่ นักเรียนจะได้จำนวนใดต่อไปคะ สิบ สี่บวกสิบเท่ากับสิบสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปเลยค่ะ มิตรให้ห้า นักเรียนจะให้จำนวนใดต่อไปคะ เป็นส่วนย่อย เก้า ห้ากับเก้าคือส่วนย่อย ส่วนรวมคือ สิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มิตรให้หก อ่า จำนวนต่อไปก็คือ แปด ส่วนย่อยคือหกกับแปด ส่วนรวมก็คือ สิบสี่ เจ็ดคือส่วนย่อย เจ็ดคือส่วนย่อยใช่ไหมคะ เจ็ดกับเจ็ดรวมกันได้ สิบสี่ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ หรือเด็กๆจะคิดแตกต่างจากที่คุณครู เอ่อ ยกตัวอย่างได้นะคะ มีความคิดที่หลากหลายนักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ